กาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ มื้อนี้ ข้าพเจ้าสิพาพี่น้องเฮาทุกคนไป หาอยู่หากินตามห้อยหรือว่าตามภูนะ แต่มื้อนี้จุด ลัดๆของ ข้าพเจ้านี้เฮาสิมา ไปอันน่ะเอามันต้นเนาะอยู่ถึงพี่แล้วเฮาสิไปกองมันต้น ให้กระรอกกินนะแต่มื้อนี้เฮาสิไป หาของกินอยู่ป่าเนาะ เพราะว่าตาม โผตามป่าแล้วว่าอยู่บ้านนอกคือ เฮานี่ก็ต้อง เพิ่งผ่าป่าแล้ว ก็ต้องหาของกินตามภูตามป่าเนาะ มื้อนี้ก็อากาศก็ ร้อนเนาะอบอ้าวเนาะแต่ มาฮอดป่าแล้วมันก็เย็นเนาะ บรรยากาศก็สดชื่นแล้วก็เย็นเนาะ นี่ เบิ่งไปตาม ตัวนี้จะเป็นข้าวเจ้าเห็ดนะนะ เห็ดไห่เนาะเห็ดไห่เดี๋ยวนี้ข้าวเจ้าก็เก็บเกี่ยวหมดเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มันแห้งแล้ง กำเบิน ตามธรรมชาติเนาะผู้ใด อยู่ในเมืองเฮ็ดเวียกเฮ็ดการหนักเนาะ วุ่นวายก็ เบิ่งวิดีโอของข้าพเจ้าผ่อนคลายเนาะเพื่อ ลด ความยุ่งยากเนาะ เอาผู้ใด บ่ได้ไปบ้านหรือว่า ยังอยู่ในเมืองเนาะขี่หอบบ้านขี่หอบมาเมืองแล้วก็ เบิ่งตามภูตามเขาเบิ่งธรรมชาติ กับข้าพเจ้านี้เนาะ ผ่อนคลายสมองเนาะบ่ต้องเฮ็ด หลายเพราะว่า คิดหลายมันจะเจ็บหัวเนาะเจ็บหัวเจ็บเซบเนาะ นี่ตรงนี้ เป็นของเขาเลี้ยงงัวเนาะ เราสิเอามันต้นตัวนี้เนาะ ไปให้กระรอกกิน พักผ่อนนิดนึงก่อน สับมือก่อน สูงเนาะตัวนี้ ขึ้นภูตัวนี้สูงสูง จะพุ่งเยอะ ตัวนี้เลยเนาะมันลากเสียฉับละ ตัวนี้จะคอยเสียเลยเนาะมันลากเสียฉับละ บรรยากาศดีเนาะ เพราะว่าอยู่ถึงภูเขานี้มัน จะมีลมพัดแห้งเนาะ เวลาเขานั่ง พักผ่อนตัวนี้มันจะ เย็นสบายเนาะ ตรงนี้ น้ำเย็นนะน้ำธรรมชาติ มากองมันต้นดักไกลๆ โอเค พี่น้องเนาะ ข้าพเจ้าสิใส่ มันต้นใส่บนนี้เนาะบนนี้จะเหมาะที่สุดแล้ว บนยิงนี่เขาสิ เห็ดซุ่มอยู่ทางถึงพี่เนาะ ยิงทางนี้เนาะ โอเค ก็เห็ดประมาณนี้เนาะ ตัวนี้สะพอกระลอกกินเนาะหนูไปจะบ่กินเพราะว่ามัน อยู่สูงเนาะ ประมาณนี้เนาะ เขาต้องสังเกตบนที่จะมีกระรอก ผ่านไปผ่านมาเนาะ เพราะว่าเขตนี้จะเป็นเขตที่มีกระรอกเนาะ เอาสีใส่บนนี้เนาะ โอเคพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะ มันต้นที่ข้าพเจ้ากองเนาะ เป็นแบบนี้เนาะ สี บนยิงนี่จะเป็นบนอยู่ทางพี่เนาะ โอเค ทางนี้เนาะ ถ้าว่าเขาเห็ดซุ่มเขาสิเห็ดใส่บนนี้เนาะ หรือว่าใส่ทางในนี่ก็ได้นะ ก็ยิงหมอกๆประมาณนี้นะ ประมาณ ประมาณ หกเจ็ดเมตรนะนี่ แค่นี้ก็น่าจะมีกระรอกมาเนาะ โอ้บอก กระรอกแม่นบอก แม่นกระรอกรวมประมาณเนาะ บ่แม่นเนาะมันจะเป็นพวกนะ เขาจะว่ากระเตเนาะ กระจอมเนาะเขาว่ากระจอม โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เราสิกินข้าวก่อน เพราะว่ากำมาล้อหมดมื้อนะบ่ได้กินข้าว เราสิกินข้าวกับเจียวนะ พวกป่านี้บ่มีเนาะแถวนี้แต่ปูก็ก็มีไร่นะปูแต่ กินข้าวกับเจียวก็พอละ เมื่อยแล้วนะกองมันต้นได้สองบอนนะสองบอน เติมอีกบอนหนึ่งเขาสิกองให้หนูไว้กินลงบนเนาะ ใส่พวกนี้ กินข้าวอยู่ป่านี่มีอย่างก็แซ่บหมดเนาะ กินหมดแล้ว กินแบบนี้มันแซ่บเนาะ อืม ผู้ใดบ่เคยกินข้าวอยู่ใบตองนะก็ไปลองกินเบิ่ง ไปลองกินเนาะแซ่บสุดละ อ่า โอเคพี่น้องเดี๋ยวนี้ครับเจ้าก็กินข้าวสำเร็จเนาะ กินข้าวแล้วเขาสิลงไปใต้พุ่นเนาะ เขาไปเก็บหัวปีแล้วเขาสิไปกองตื้มอีกอันน่ะบ่อนหนึงเป็น กองให้หนูไว้กินเนาะ มื้อนี้ก็มาเที่ยวหมดมื้อกินข้าวอยู่ป่ากินหยังก็แซ่บหมดเนาะกินแต่ข้าวก็แซ่บนะ แต่สำหรับเผ่าม้งเฮานี่มักกินอันน่ะข้าวเจ้าเนาะเพราะว่าข้าวเจ้ามันจะกินสะดวกเนาะ แล้วเวลาพี่น้องหลายคนเนาะเบิ่งที่ข้าพเจ้าเอาน้ำเทลงไปใส่ตัวนี้จะเป็นความมักหรือว่าความชอบของอันน่ะเผ่าม้งเฮาเนาะ ทุกเผ่าม้งเฮานี่ทุกๆคนเนี่ยกินข้าวใส่น้ำเนาะ เพราะว่าน้ำตัวนั้นมัน เวลาเขาเอาเขาใส่แล้วกินหรือมันจะน่า สบายเนาะแล้วกินง่ายเนาะ มีแต่ประมาณนี้เนาะ ผลไม้ตัวนี้ยังบ่ได้สุกเทื่อเนาะ ตัวนี้ถ้าว่าสุกนี่โอ้กระลอกกินสุดละ แต่ยังบ่ได้สุกเนาะ ตัวนี้ถ้าว่าสุกนี่โอ้ กระรอกนี่ก็มักอีเห็นก็มักเนาะ แต่ตัวนี้ยังยังอ่อนเนาะยังไม่ได้สุกเท่ากับประมาณสามสามเดือนสองเดือนเนาะ กับประมาณตื่นอีฟสองเดือนก็สุกแล้วตัวนี้ เอาจะไปกองมันต้นอยู่หลุมเนาะ ตัวนี้ถ้าว่ากระรอกมานี่กระรอกจะมาทางนี้มาเนาะเขาต้องสังเกต เวลาเขา เวลาเขาไป ยิงกระรอกกินผลไม้ในห้องเราเขาต้องสังเกตเนาะสังเกตว่ากิ่งไม้ตัวใดมา เกาะนะ ผลไม้ไหลที่สุดเนาะกระรอกก็จะมักมาเนาะ เราก็สังเกตตัวนี้ ถ้าว่ากระรอกก็มาถ้าว่าต้นตัวนี้กระรอกมาทางนี้มาไล่เนาะเราก็นั่งนี้นะ นั่งนี่แล้วก็ยิงทางนี้ ตัวนี้จะเป็นแมงจักจั่นเนาะ เพราะว่ายาม เพราะว่ายามนี้จะเป็นยามที่ฤดูหนาวแล้ว พวกนาจักจั่นตัวนี้มันจะเปลี่ยนมันจะนะ มันจะเป็นเปลี่ยนเป็นตัวอ่อนเนาะ เห็นบ่มันจะแบบนี้มันจะอืม เงาแล้วมันจะตายเนาะแต่ ที่จริงแล้วพวกนา ตักแตนตัวนี้ยังบ่ได้ตายเนาะมีแต่ไปเป็นตัวอ่อนเนาะ โอเคพี่น้องเนาะก็ ประมาณนี้นะ มื้อนี้ก็ มาลบป่าหมดมือเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ก็รอท้าประมาณสามสี่วันหรือว่าห้าวันนะ ห้าวันห้าคืนแล้วเราสิมาเบิ่งเนาะ บอนที่เรา อันน่ะกองให้อันน่ะกระรอกกินนี่ กระรอกต้องกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ยามนี้แต่หนูวายนี่ก็ห้าสิบห้าสิบเนาะ นี่เบิ่ง เดี๋ยวนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วเนาะ ตะเวนจะตกดินแล้ว เดี๋ยวนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วห้าโมงแล้วนี่ โอเคก็ช่วยกดติดตามแล้วว่ากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะเพราะว่า <coughs> สำหรับข้าพเจ้านี่ก็ เป็น เสาหลักอะไรเนาะหาอยู่หากินให้ครอบครัวทุกๆคนได้กินเนาะ น้องก็มีสามคนสองคนสามคนเนาะที่ยังไม่ได้แต่งงานเนาะ พ่อก็มีแต่ยังแต่พ่อแม่ก็เสียแล้วแม่ก็เสียตั้งแต่ข้าพเจ้าอายุสิบสองปีแล้วแม่ก็เสียแล้ว เดี๋ยวนี้ยังแต่พ่อพ่ออายุก็ประมาณเจ็ดสิบเก้าปีแล้วก็แก่แล้วเนาะ ก็บ่มีอาชีพใดเนาะมีแต่ข้าพเจ้า ก็ มาถ่ายวิดีโอ ลง YouTube นะก็ได้เงินเล็กๆน้อยๆไปซื้อข้าวซื้อนมให้ลูกเนาะ แล้วก็ไปหาของกินตามภูตามป่าบ่แบบนี้มาเลี้ยงครอบครัวนะ ก็ ขอให้พี่น้องเฮาทุกคน เข้าใจข้าพเจ้าเนาะเพราะว่า จบปัญญาหาเงินแล้วเนาะ ว่าอยู่บ้านเฮานี้พวกเขาเจ้าสร้างหาเงินเขาเจ้าก็มีรถมี เฮือนใหญ่งามเนาะ อยู่ดีกินดีแต่ข้าพเจ้านี่ก็จบปัญญาแล้วนะก็ ก็จำเป็นทำแบบนี้นะก็ขออภัยพี่น้องเฮาทุกคนเนาะ เพราะว่า ชีวิตเฮาเขาก็เลื่อนบ่ได้เนาะ แต่ขอให้ทุกๆคนฮักกันก็ถือว่าโอเคแล้ว ก็ประมาณนี้เนาะบาย